เมื่อ6 ปีที่แล้วได้มีอสูรถือกำเนิดขึ้น และมันได้ทำลายบ้านเมืองไปมากมาย ด้วยเหตุนั้นจึงถือกำเนิดเหล่านักล่าอสูร ซึ่งคนแรกได้แก่นายจัน และเพื่อนของเขานายขาม และเพื่อนอีกคนก็คือนายทัพ และเขา3คนก็ได้ร่วมเดินทางกันไปเพื่อปราบอสูร อัปมงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ demon salayer ล้อเลียน ให้เสียงภาษาไทยโดยคอลลาเจน <laughs> เฮ้ยนั่นมันหัวฟ้ากำลังฆ่าคนอื่นนี่วะจัดการมาเร็วพวกเรา เบื่อน้ำพริกลงเรือไม่กินน้ำเกลือลงบายอ่ะตีมาดิครับน้องๆเฮ้อไอพวกเวรนี่แม่งพึ่งไม่ได้แล้วสินะ
ถ้าหิวก็แดกข้าวแล้วถ้าห้าวก็แดก
สงสัยต้องจัดการเองแล้วสิ เพ่งสมาธิไปที่ลมหายใจและเข็นกระบวนท่าของเราออกมา ปานวาลีรูปแบบที่318กังหันน้ำชัยพัฒนา ตายซะ
เพราะนี่คือการปล้นส่งความรักทั้งหมดที่มีมา